สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันอังคารที่ 19 ธันวาคม 66 พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 20 ก็จะตัดสินคดี ของน้องชมพู่ ซึ่งทนายได้ติดตามเรื่องนี้มานะครับติดตามมาตั้งแต่วันเกิดเหตุ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังติดตามอยู่แต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ ขาดหายไปนิดหน่อยเนื่องจากงานเยอะนะครับ ปีนี้งานเยอะ แล้วทนายเนี่ยเท่าที่ จำได้เลยนะครับน่าจะ ช่วงเข้าพรรษาของปี 63 นะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย วันนั้นเนี่ย ก็ได้ทำ YouTube ครั้งแรกเลยนะครับตอนนั้นยังทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็ทำแล้วก็ส่งออกไป ขณะที่ขับรถอยู่ในกรุงเทพ เพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดก็ไม่ได้อยู่ที่ภูเก็ตเพราะมันกำลังอาละวาดหนัก แล้วก็ยังยืนยันเลยนะครับว่า ลุงพลเนี่ย ไม่น่าจะใช่ยังไงก็ไม่เชื่อเลยนะว่าจะเป็นคนร้าย นะครับเพราะตอนนั้นก็เริ่มมีข่าวแล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้จ้องมาที่ลุงพล ซึ่งมันไม่เหมือนกับในเดือนแรกๆนะครับ 11 พฤษภาคม 63 เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ใช่และตอนหลังเนี่ยได้เบนมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้เบนมาซึ่งทนายก็ไม่เชื่อ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ทนายก็ไม่เคยเชื่อเลยนะว่าคนร้ายเนี่ย จะเป็นลุงพล และโดยเฉพาะป้าแตนเนี่ยยิ่งโคตรไม่เชื่อใหญ่เลยนะครับ ดับเบิลไม่เชื่อของไม่เชื่อเลยนะครับขณะของลุงพลนี่ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่ออีกนะแต่ของป้าแตนนี่ยิ่งไม่เชื่อและยิ่งไม่เชื่อ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองท่านเนี่ย ก็ตกเป็นผู้ต้องหาก็ไม่เป็นไรอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ หลังจากนั้นทนายก็ ไม่ได้ทำ YouTube นะครับทำครั้งเดียวแล้วก็หยุดไปแล้วก็ไปเขียนใน Facebook เขียน Facebook ซึ่ง กลุ่ม YouTube ที่เกิดขึ้นมาก็นำ Facebook ของทนายเนี่ยไปบรรยายก็สร้างรายได้กัน โอเคระดับหนึ่งนะครับทนายก็ดีใจด้วย แล้วก็เมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะก็ปี2ปีเนี้ยปีก็ได้มีทำ YouTube เริ่มหัดทำจริงๆจังๆแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีหลายท่านขอร้องมาว่า Facebook เนี่ย อ่านแล้วบางที มันหมดไวเนี่ยอยากจะฟังสิ่งที่ทนาย พูดบ้างก็เลยทำ YouTube ผลการ YouTube ของทนายก็ติดตลาดอีกนะครับติดตลาดอีกก็มีมาติดตามนะครับคลิปหนึ่งก็ โอเคนะฮะก็ผ่านมาได้ดี ก็มีรายได้เข้ามาเดือนหนึ่งก็ ค่าขนมได้นะครับประมาณ สัก 2-3 หมื่นบาท แต่มาถึงจุดหนึ่งนะครับมันเริ่มมีคดีเยอะ ก็เกรงใจนะครับเกรงใจว่าการที่มาทำ YouTube แล้วก็ มันทำให้การงานประจำนี่มันเสียหายก็เลยหยุดไปแล้วก็ประกอบกับมันมีความแตกแยกกันในกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ทนายรู้จัก นะครับ ก็เกิดการขัดแย้งกันขึ้นมาซึ่งทนายทำตัวไม่ถูกนะครับหันไปซ้ายนี่คนนี้ก็เคยคุยหันไปขวาคนนี้ก็ ผัดสนิทกันเพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อมันเป็นอย่างนี้เลยทนายก็หยุดไปดีกว่านะครับประกอบกับงานคดีเยอะ งานคดีเยอะเยอะมากๆเลยนะครับถ้าพูดแล้วคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าปีที่แล้วปี2ปีเนี่ยทนายรับผิดชอบคดีเนี่ยประมาณก็60กว่าเรื่อง60กว่าเรื่องนะครับ และเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆนะครับเรื่องหนึ่งไม่เล็ก แล้วแต่บางครั้งเนี่ย ผู้สื่อข่าว ดังๆของจังหวัดภูเก็ตถ้าเกิดมีคดีเนี่ย ทนายก็มีหน้าที่ไปทำทนายเขา นะครับ ก็เลยหยุดแต่ยังติดตามอยู่นะครับติดตามแล้วก็ไปในกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับที่รู้จักกันนะแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะครับก็ไปให้กำลังใจ ไม่ว่าคุณธนันชีวสุอาจารย์ พิรชัดนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับรวมทั้ง กลุ่มที่ย้ายข้างมานะครับทนายก็ไปให้กำลังใจ ก็ไปให้กดไลค์กดให้กำลังใจก็ทุกคน เพราะฉะนั้น แต่บางท่านเนี่ยที่ทะเลาะกันอยู่อย่างรุนแรงเนี่ยทนายก็คือ พยายามเลี่ยงไม่อยากเข้าไป เชียร์ใครชัดเจนเพราะเดี๋ยวกลายเป็นว่า ไปเลือกข้างแต่จริงๆทนายก็ไม่ค่อยเห็นด้วยในความแตกแยกนะครับจริงๆอยากจะให้ทุกคนมารักกันแล้วก็ช่วยนำเสนอเรื่องของ ลุงพลป้าแตนเนี่ยเพื่อทวงความยุติธรรมแล้วทุกวันนี้นะครับทนายขอยืนยันเลยนะครับว่ากลุ่มพลังของ YouTube ทั้งหมดที่นำมาเสนอแล้วก็ FC ที่ติดตามนะครับทุกคนเนี่ย มีคุณค่าในการที่ช่วยลุงพลป้าแตน เท่าๆกันนะครับไม่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่ากัน พลังของ YouTube เสนอพลังของ FC ติดตาม นะครับมันเป็นสองประสานแล้วมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จาก สมัยก่อนนี้ฝ่ายเราลุงพลป้าแตนเนี่ย60ทางนู้น40ปัจจุบันนี้ทางนู้นเหลือประมาณ10ไม่เกิน20แต่ทางเรา80แล้วยัง FC ก็ยังหนาแน่นเหตุที่ FC หนาแน่นเพราะทุกคนมองแล้วว่า ลุงพลป้าแตนเนี่ย ไม่น่าจะใช่คนร้าย แม้ว่าจะถูกกล่าวหาแล้วก็ฟ้องไปยังศาลแล้วแต่ด้วยทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณแล้วก็ติดตามเรื่องนี้มานะครับ มันก็เลยมองว่า มันไม่น่าจะใช่ดังนั้นทุกคนก็ยังรวมพลังประสานให้กำลังใจ นะครับให้กำลังใจ ก็เลย มันก็เรียกว่าเกิดพลังในการที่ ยืนอยู่ข้างลุงพลป้าแตน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับกิจกรรมต่างๆของลุงพลป้าแตนที่ได้ทำไปไม่เลือกองค์ปู่ปริจิตรเนี่ย หรือการย้ายมาอยู่จำปาดงเนี่ยก็ได้รับแรงสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการสนับสนุนในกิจกรรมทุกๆอย่างเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นพลังที่เกิดขึ้นเองนะครับจากจิตศรัทธาแล้วก็จากทุกคนมองเห็นว่า ลุงนี่กับป้าเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรม นะฮะแล้ววันนี้เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ได้ดู ของคุณพุทธกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งนักข่าวนะครับเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ช่อง8แล้วเนี่ย ก็ได้นำเสนอเรื่องของลุงพลป้าแตนซึ่งวันนี้เป็นการนำเสนอที่ดีนะครับไม่ได้เอียงเองเลยนะครับคุณพุทธเนี่ยพุทธอิสระเนี่ย เพราะว่าได้ไปสัมภาษณ์ของฝ่ายผู้สูญเสีย แล้วก็ได้มาทำสัมภาษณ์ของ ลุงพลกับป้าแตน ก็คือทำสองฝั่งเนี่ยนะครับแล้วก็เสนอไป ลักษณะของกลางๆนะครับเป็นกลางๆทำไมนะครับถ้าให้ทนายวิจารณ์ก็คือว่า กระแสของยูทูบเบอร์ FC ที่ติดตามเรื่องนี้ ผู้สืบข่าวเนี่ยเขาก็รู้ช่องต่างๆเขาก็รู้ว่ายังเป็นกระแสแรงอยู่ ในกลุ่ม ยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้น ใครก็จะไปฝืนแล้วนะครับใครก็จะไปฝืน ถ้าทนายเป็นนักข่าวนะครับทนายก็ต้องตามกระแสเพราะฉะนั้นทุกวันนี้กระแสมาก็คือยืนอยู่ข้างลุงพลก็ป้าแตน 80-90% เพราะฉะนั้น ใครมาเสนอข่าวก็ต้องปกติก็ต้องมาตามธรรมชาติของการเสนอข่าว แต่ว่าก็ยังดีใจนะครับว่าณวันนี้ความเป็นธรรมเนี่ย ที่ให้กับลุงพลกับป้าแตนนี่ที่ต่อสู้กันมาเนี่ย3 4 5 6 3 ปีแล้วนี่นะครับก็ถือว่าจะ4 ปีแล้วนี่ถือว่า ก็เป็นพลังที่เกิดขึ้นเหนียวแน่นมากเหนียวแน่นมากโดยเฉพาะ FC ที่มีทุนทรัพย์นะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือปัจจัยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้มันต้องใช้เงินทั้งหมดนะครับ แล้ว FC ที่ไม่มีทุนทรัพย์ก็ มาให้กำลังใจมาคอยติดตาม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมพลังที่เกิดขึ้นที่เหลือเชื่อ แต่ว่าก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปแล้ว แล้วคดีของลุงนี่นะครับทนายก็มีบางวันนะครับได้ไปเจอบทความของคุณใหม่ชลวันก็ต้องขอเอ่ยชื่อนะครับซึ่งท่านนี้ก็ ทนายก็ไม่รู้จักแล้วก็ไปเอา คำให้การนะครับน่าจะเป็นคำให้การนะแต่เป็นของแท้ของจริงทนายไม่รู้นะครับ มาลง ซึ่งบางบทความนี้ทนายก็ได้มีการอ่าน แต่สรุปเนื้อหานะครับที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเรื่องเส้นผมเส้นขนอะไรทั้งหมดที่มาโยงให้กับ ทำให้ลุงพลกับป้าแตน ที่ศาลออกหมายจับให้ โดยเฉพาะเส้นผมในรถนะครับซึ่งอันเนี้ยทนายยืนยันนอนยันมาตลอดแล้วว่าการไปค้นหาเส้นผมในวันนั้นน่ะในวันที่รู้สึกจะเป็นช่วง กรกฎาคมปี 63 เนี่ยมันเป็นการที่ไปค้นโดยไม่ชอบเพราะว่าไม่ได้มีการไปขอหมายค้นจากศาลไปค้นเส้นผมในรถแล้วเอาไปแม้ว่าลุงพลจะเซ็นว่าคุณได้อะไรไปแต่มันก็ได้มาไม่ชอบ นะครับแต่ประเด็นนี้ทนายก็ไม่ทราบว่า ได้มีการซักค้านไว้หรือเปล่าว่าเป็นการได้มาโดยที่ไม่มีหมายค้น นะครับ แล้วเส้นผมเนี่ยไปตกอยู่ในรถเนี่ย นะครับไปเป็นสันนิษฐานเอาเองว่าน่าจะเป็นเส้นผมที่เหมือนกับตัดมาจาก บริเวณที่เจอร่างน้องบนเขา รู้สึกจะหนึ่งเส้นหรือไงเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นการสันนิษฐานจากการอะไรก็ไม่รู้บอกว่าเส้นผมเนี่ยแล้วก็ไปเข้าเครื่องอะไรก็ว่ากันไปหมดแล้วก็สันนิษฐานว่าตัดรอยตัดอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นของมีคมเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่แต่กรรไกรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้ว่า ผ่านมาอีก2 เดือนเนี่ยมันไปตกอยู่ในรถของถ้ามันใช่นะครับมันไปตกได้ยังไง อาจจะไปติด กับใครที่ขึ้นไปใน บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ติดมาโดยไม่รู้ตัวแล้วก็มานั่งรถแล้วก็มาติด มาตกหล่นอยู่ในรถมันเป็นไปได้คนเป็นต้องเป็นสันนิษฐานอย่างนี้ครับแต่สันนิษฐานว่าเป็นโทษกับ ลุงเขาไม่ได้การสันนิษฐานเนี่ยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเส้นผมเนี่ยมันเป็นอ่อนมากเลยครับอ่อนมากเลยครับหลักถ้าเป็นเมืองนอกรัฐบาลเหตุผลขนาดนี้นะ ไม่มีทางเลยครับ แล้วยิ่งเฉพาะของป้าแตนเนี่ยที่ว่าสันนิษฐานว่าเส้นผมของป้าแตนไปตกอยู่ตรงนั้น3เส้น ซึ่งมันไม่มีข้อเท็จจริงสนับสนุนอะไรเลยที่ว่าป้าแตนได้ขึ้นเขา นะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีและเท่าที่เรารู้ร่างกายของน้องก็ได้มีการชำระล้าง ไปแล้วแล้วก็น่าจะมีการเคลื่อนร่างน้องจากที่อื่นมาไว้ที่นั่นซึ่งมันจะต้องใช้บุคลากรและจะต้องมีความรู้ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ในการ ชำระล้างแล้วก็ ในการที่จะ เคลื่อนย้ายก็ต้องใช้คน เพราะฉะนั้นแค่เส้นผมเส้นขนที่เขาสันนิษฐานว่าน่าจะใช่น่าจะนะไม่ได้ยืนยันนะแล้วรู้สึกว่าผู้ที่มาให้การเนี่ยเขายัง ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของไอ้เครื่องอะไรไมโตคอนเดรียอะไรนั้นนะมากเลยนะครับเป็นพูดเป็นหลักวิชาการเฉย ไม่ได้เป็นการยืนยันนะฮะถ้าไปดูแล้วภาพรวมเป็นการหลักวิชาการน่าจะ เชื่อได้ว่าทำนองนั้นเนี่ยแต่ไอ้พวกน่าจะเชื่อได้ว่าหรือน่าจะเป็นในพวกนี้ มันไม่สามารถที่จะเอามาลงโทษทางคดีอาญาได้มันต้องมี ยืนยันเลยนะครับอย่างที่ DNA ก็ต้องยืนยันว่าเป็นของคนนี้คนนี้คนนี้ แต่ถ้าว่าไม่ยืนยันถ้าบอกน่าจะเชื่อได้ว่านี่ไม่มีทางนะครับ แล้วข้อที่จริงทุกคนก็รู้ว่าประจักษ์พยานในวันที่เกิดเหตุเนี่ย มันไม่มี 1,000,000% นะที่จะไป ผูกมัดหรือว่าพิสูจน์ว่าลุงพลเนี่ย ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็พาน้องขึ้นไป พาน้องไปออกจากหมู่บ้านซึ่งไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย พยานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าไม่ใช่แล้วครับที่จะมายืนยัน การกระทำความผิดของลุงพลป้าแตนพยานประจักษ์พยานก็ไม่มี พยานแวดล้อมก็มันห่างนะห่าง แล้วเฉพาะเป็นคดีสำคัญอย่างเงี้ย นะครับคดีใหญ่อย่างเงี้ยมันจะต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ทนายก็เลย มั่นใจนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันที่20ธันวาคม ในลุงพลกับป้าแตนเนี่ย ศาลน่าจะตัดสิน บริสุทธิ์ นะครับ บริสุทธิ์แน่นอนแต่จะยกฟ้องได้เหตุผลใดทนาย ไม่แน่ใจเพราะทนายไม่ได้ดูเนื้อหาโดยละเอียดนะครับหยาบมากเลยนะครับมาพูดง่ายๆเลยไม่มีเวลา แล้วหลังตัดสินแล้วก็เชื่ออีกว่า จะเป็นการตัดสินที่ว่ายกฟ้องขาด คือปล่อยเลยนะครับไม่ต้องประกันในชั้นอุทธรณ์เพราะปกติถ้าศาลสงสัยยกประโยชน์ให้นะครับ ก็จะ ให้ขังไว้ระหว่างอุทธรณ์และให้ประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์คือยกฟ้องแต่ให้ขังระหว่างอุทธรณ์แต่ทนายเชื่อว่าพรุ่งนี้ศาลน่าจะพิพากษา ยกฟ้องเลยนะครับแล้วก็ปล่อยตัว ทั้งสองท่านก็คือลุงพลป้าแตนให้พ้นไปจากศาลเลย นะครับไม่ต้องประกันหลักประกันเขาไปถอนเรื่องคืนมาได้แต่อนาคตอัยการ จะอุทธรณ์หรือเปล่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าเดี๋ยวมาดูคำพิพากษากันนิดหนึ่งนะครับ แต่เราอย่าไปวิจารณ์พิพากษาคำพิพากษา ในเชิงที่ไปต่อต้านคำพิพากษานะครับเป็นดุลพินิจของศาลท่านแต่ทนายเชื่อว่าจะออกมาในแนวทางที่ว่ายกฟ้อง แล้วปล่อย ลุงพลกับป้าแตนโดยไม่ต้องมีการประกันตัวอีกต่อไปแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทนายคาดการณ์และไม่ได้คาดเดาเลยนะคาดการณ์เลยนะครับไม่เดาเลยงานเนี้ย น่าจะเป็นในลักษณะนี้นะครับแต่ยังไงก็ตาม FC ของลุงพลกับป้าแตนเหล่ายูทูบเบอร์นะครับทั้งหมดนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในฝ่ายเนี่ยก็ต้องมารวมพลังกันนะครับติดตามเรื่องนี้ ให้มัน แบบต่ออย่าทิ้งช่วงนะครับ มันจะเป็นพลังในการ ปกป้องความบริสุทธิ์ ที่พวกเราเชื่อกันเลยนะครับให้กับลุงพลป้าแตนได้นะครับโอเคครับพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วทนายคงไม่ไปต้องเสนอข่าวอะไรอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเสนอข่าวดีให้กับ ลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์ FC ของลุงพล ทุกๆท่านเป็นการเสนอล่วงหน้าแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ